โอ้กราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาเออ cast เกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะแต่ว่าเออใครที่สงสัยว่า skin ผมหายไปไหนนะฮะ ก็ กำลังปรับปรุงอยู่นะฮะโอเค นะ เออถ้าถ้าเป็นไปได้อาจจะมี Let's Play กันด้วยนะฮะ โอเคแต่นี้มารีวิว mod ทูเมนี้ไอเทม กันนะฮะ mod นี้สามารถโหลดนะโหลดได้ในเออ Play Store นะคะพิมพ์ไปว่า ทูเมนี้ไอเทม อาจจะเจอนะฮะโอเค มันจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะถ้าใครขี้เกียจเข้าไปโหลดนะฮะโอเค mod นี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะพอเวลา เราเราต้องใช้ BlockLauncher เท่านั้นนะ BlockLauncher Pro ไม่ได้นะ โอเค อันนี้ก็เป็น texture pack เล็กๆน้อยๆที่ผมแต่งนะฮะโอเค เออ มันต้องใช้ BlockLauncher เท่านั้น BlockLauncher แบบธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะโอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะคะมันเอ้ยเมื่อเข้าไปในแอปนั้นนะฮะเดี๋ยวผมบอกเลยก็ได้ พิมพ์ไปว่า ทูเมนี้ไอเทม หรือไม่ก็พิมพ์ไปว่าเออ แบบนี้นะคะพิมพ์ตามนี้เลยนะฮะ นี่ฮะพิมพ์แบบนี้นะฮะแล้วก็กดค้นหาไปนะฮะ โอเค กดค้นหาแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไป ไม่เจอ ถ้าไม่เจอเดี๋ยว หาอีกแบบหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง นี่ฮะ Tool Box for Minecraft มันก็จะเป็นรูปดาบกับรูปกล่องนะฮะพอเราติดตั้งเสร็จนะฮะ โอเค มันก็จะกดให้ดาวน์โหลด BlockLauncher แล้วก็ดาวน์โหลดไปไปไปนี้พอเราโหลดเสร็จนะฮะก็เข้าเออ BlockLauncher ไปนะฮะ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสเกลก็ยังไม่เสร็จนะ โอเคมันก็จะ แล้วก็เข้าเซิร์ฟอะไรก็ได้นะผมเอาเซิร์ฟนี้นะ โอเค มันก็จะเป็นแบบตัว M แบบปกตินั่นฮะ แต่กับเวอร์ชันก่อนๆภาคก่อนก่อนมาภาคก่อนๆนะฮะ โอเค แล้วจากนั้น แป๊บแป๊บ พอเวลาเข้ามานะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เออในบล็อกในช่วงของสีนะคะก็จะมีแบบพวกข้าวพวกบาบาบานะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอเค อันนี้ก็คือพวกดาบ หรือว่าของที่จะเป็น เหี้ยอะไรยิงวะเนี่ย ตัวธนูกับ เรามาชักก็ไปสิบปีเพื่อน โอเคแล้วกันเลยตรงนี้ก็ทำอันตรายนะเขาก็เลยต้องปิดไว้ เพราะว่าถ้าใครเดินตกลงมาต้องตกลงไปนะฮะโอเค เข้ามาปุ๊บ พวกดาบมันก็จะเป็นแบบ เหมือนใน Creative นะฮะมันก็เพิ่มไข่มาแล้วนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกขนกระบอก แบบพวกอันนั้นอะ ที่เห็นใน Creative นะ อันนี้ก็เป็นพวกบล็อก โอ้ย shut the fuck up ทำไมใช้มือตีมันไม่ได้วะ เหี้ยบั๊กสุดๆไม่อยู่ฮะบั๊กสุดๆไม่อยู่ โอเค เดี๋ยวผม นี่ฮะอันนี้คือกล่องของตัวเรานั่นเองนะฮะรีมูฟก็คือเรากดเรากดรีมูฟไปแล้วนะฮะมันก็จะเป็น แค่เอ้ย ปิดมัดไปเลยโอเคปิดมอน ปิดมอนไปเลยนะโอเคแล้วก็ปิด เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝนปิดนู่นปิดนี่ก่อนนะ ฝนฝนฝน ไหน เอาออก โอเค แล้วก็ พามันไปตอนเช้า Time speed โอเคนี่ฮะ โอ้โห ตึ๊ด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  แค่ละ โอ้ไม่ใช่ ชิบหาย เฮียของเต็มอีกโอ้ไม่กัน ไม่เอาทำสปีดได้ปะ หยุดเวลาแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือ ในตัวนี้นะ นี่ของมันก็ว่างอยู่นี่นะไม่เป็นไร แล้วก็เวลาที่เราจะกดรีโมทนะฮะแล้วก็กดไปที่ของที่เราจะเอาทิ้งนะมันก็จะ เอาทิ้งให้อัตโนมัตินะฮะ มันก็ ติ้ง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  ทิ้งโอเค ยังมีอีกอ่ะ โอเค ทิ้งทิ้งถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะทิ้ง โอเค อันนี้ เราก็จะสามารถ enchant ได้เลยนะฮะเรากดที่ enchant แล้วก็กดไปที่อะไรก็ได้นะฮะแล้วก็เลือกว่า จะเพิ่มไปถึงไหนอันนี้มีจำนวนจำกัดถึง หนึ่งพัน หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่เอารู้ป่ะ โอเค มามามา มา เอาไปหนึ่งร้อยก็พอ โอเค Unbreaking โอเค save นี่ฮะมันก็จะได้มาเลยนะฮะ นี่ฮะ ไม่ใช่ โอเค นี่ฮะ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเค เรามานั่งตกปลากันดีกว่านะฮะ อู้ดูแบบแซลมอน แซลมอนอีกเช่นเคย อันนี้ก็เป็นแมปเล็กๆน้อยๆที่ผมสร้างไว้นะฮะ โอเค เดี๋ยว flint and steel มาสิ ไปนรกโดยที่ไม่ต้องใช้ประตูนรกแม้ว่าคนอาจจะงงนะครับ ไปยังไง กดไปที่รูปตรงเออแบบนี้นะฮะ มันก็จะคล้ายๆกับตั้งค่าแบบช่องแรกนะฮะนี่ฮะ โอเค พอกดไปที่ตรงนั้นได้อะไรนะฮะ หรือว่าเราขี้เกียจกดตรงนี้ เราก็กดเข้าไปที่ตัวเรา แล้วมันก็จะมีแบบรูปนี้ โอเค แล้วมันก็จะมาหน้านี้ แล้วก็กดไปตรงนี้ แล้วมันก็จะบอกว่า dimension นะฮะ แล้วบรรทัดที่สองก็บอกว่า overworld นะฮะ แล้วมันก็จะมานรกนั่นเองนะฮะ โอเค ฮะ มานรกโดยไม่ต้องใช้ประตูนรกเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ เดี๋ยวขอกิน Golden Apple โอเค โอเค ไม่กัน โอเค หัวสตีฟคืออะไรนั่นเองนะฮะ หลายหลายคนอาจจะงงก็คือที่ teleport นั่นเองนะฮะ และสมมตินะฮะ เราแบบเดินมาไกลแล้วนะฮะ โอเค สมมติเราเดินมาไกลไกลไกลสุดหยุดไม่อยู่เลยนะฮะ โอเค สมมติเราเดินมาไกลแล้ว อยากจะกลับแบบ สมมติจะแบบเจอของดีอะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่นจากเจอเพชรเดี๋ยวแป๊บนึง อย่างเช่นเออ เจอเพชร เจอเพชรนะฮะ เพชรสัก สักสิบโอเค เราเจอเพชรนะโอเคเจอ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 เข้าไปเจอเข้าไป เจอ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 สมมติเจอเพชรแล้ว สมมติเราเจอเพชรนะฮะ แล้วเราอยากจะแบบกลับไปเอา pickaxe อยู่ที่บ้านนะฮะ แล้วก็ใช้หัวสตีฟได้เลยนะฮะ ก็คือ add นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตั้งชื่อว่า Diamond ก็ได้นะฮะ D I M O N D M O N อันนี้ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ถูกหรือเปล่านะ at ปั๊บ โอ้โห ถึงกับเด้งกันเลยทีเดียวนะฮะ เข้าใหม่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นผมไหม โอเค สุดเดิม teleport ไม่ได้นะเรามัน bug เหรอ เราไงนะตอนนี้โอ้โห จุดสำคัญนะ เราต้องกดเพชรช่วยนะ โอเค หรือว่าใครอยากจะ enchant แบบแบบอย่างเช่นเราใส่ pickaxe มาเป็น pickaxe เหล็กแล้วกันหนึ่งอัน ก็เข้ามาที่ตัวเรา แล้ว enchant แล้วก็กดไปที่ pickaxe นะฮะ เอาแบบ unbreaking กันเลยทีเดียว เนี่ย unbreaking พังยากชิบหาย พังยากชิบหาย แล้วก็ fortune มา นั่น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 มาดูกันนะว่าจะได้เพชรเท่าไหร่ ถ้าเราเอาสอง อย่างนี้มาผสมเข้าด้วยกันนะ save มันระวังเพชรไปนะ เรียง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  จิบจิบ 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 จิบโอเคคือแบบรัวๆเลย ไอ้ลืมเอา efficiency ไม่เป็นไร เรา enchant ต่อก็ได้นะ enchant นี่ โอเค efficiency อยู่ไหน เอาให้มันเกินร้อยพอ โอเค เราก็ได้ efficiency มาแล้วมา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  ได้เยอะไปไหนวะเนี่ย ดูหาเพชร โอ้ my god เดี๋ยวขอรีมูฟทิ้งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกิน โอเคมาสักสองก้อนพอ โอเค เพื่อไม่เป็นการลบนะ แอคนี้ดีจริงๆเลยนะ เอาเป็น pickaxe แบบครบครันกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวขอ enchant กัน เอาเป็นครับอือหืออ้าว sharpness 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 โอเคพอพอพอเอาไฟล์มา looting ก็มา เอ่มเรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะ save Oh my gosh โอเค เดี๋ยวเราลงไปตีน้องไก่กันดีกว่า Oh my god <laughs> เย้ถือว่าเป็น pickaxe ที่ครบครันกันเลยทีเดียว สามารถตีน้องวัวตายได้นะได้เนื้อเยอะด้วยนะฮะอืมเออ แล้วก็ move ของทิ้งแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค pickaxe ที่ครบครัน โอ้โหนึกว่าจะตกซะแล้ว ครบครันที่มาเลยนิ้วแป๊บมุกโอเคแต่มันไม่ครบครันเรื่องเอ่อครบครันนี่ก็มาด้วยนะฮะ obsidian obsidian ถือว่าเป็นอันที่อ่ะอ๋อทุบได้แต่มันไม่ดับนั่นเองนะฮะแต่ว่าดับอยู่แต่ไม่เห็นไม่ดับทุบได้แต่มันไม่ดับนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะฮะช่องนี้ก็เปิดมานานแล้วนะฮะเออก็ไม่ค่อยมีคนติดตามสักเท่าไหร่เพราะไม่ได้ค่อยได้ออกคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะรีบลงนะเพราะว่ากำลังงานยุ่งหนูนะฮะอันนี้ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะฮะเลยแค่สองสามวันนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวถ้าวันไหนเออปิดเทอมเมื่อไหร่ผมจะขยันแคสให้ทุกท่านได้รับชมกันดีกว่านะเดี๋ยวโอเคเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะเพราะการการบ้านก็เยอะนะคะบางครั้งก็ออกไปข้างนอกไปทำธุระอะไรประมาณนี้นะโอเคก็ไม่มีโอกาสได้แคสนะฮะโอเคสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ